สามเก้าเอามา เอาจังมามาหากัน
ตาสะออนหมากแตงหมากโมพี่น้องเอ้ย
กาบบางกาบบางแดงจวดลูกบาบเบิ่งก็ได้ กาบบางๆ
อู้หมาน้อย
ป้าได้จังหวัดน้อยวะ
หมากแตงหมากโมข้างทางบ้านกลางโพสี
บัดมากใหญ่บัดย่านราคามัน
เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
อ้าวพี่แค่นั้นนี่นะ
มีอย่าง ป้ามัน
โอ้ยคนขึ้นรถละพุ่นน่ะ ทงเท่าไรก่อนนะ ทงละ10,000ทงละ10,000กีบพี่น้องเอ้ยทงละ40 บาททงมาเลอะบาลาเลย40 บาท ทหารได้มาซื้อนะ รถทหารและป้ายแดง
ป้าในเบิ้ง
ป้ายแดงนี่ก็ท่อรถทหารเนี่ย
โอ้โหก็จักจะมา
บ่ต้องอยู่
ยังขึ้นไปทิมมานะ
บ่ เอา
ตาสะอ่อน เฮาสิเมื่อแหละเฮาก็เลยมาแวะซื้อหมากโมพี่น้องเอ๋ย เนาะ เลยมาแวะซื้อหมากโมหมากแตง
บ่มีแนวที่นี่เลยติ ครับที่นี่เริ่มนับเมื่อนำเอาเด้อ
โอ้ยสิซื้อซอยมันเบิดซะก่อนเนาะ15,000
คันเมื่อนำแล้วลูกสามก็พอ
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจหลายๆ
เอาละ
เฮ้ยทางนี้ก็เด้ ยาวเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
15 25
สาวไล่มาเมาหมักแตงขาประจำมังโมหมักแตงขาประจำ
เอา 20,000 ก็ได้ไป
อืม ใจดีโหลดให้อีก
20,000
9,000
เอาธรรมดาเลยขาประจำ เนาะ
โปได้หามีโปเลย
รถแรกแจกแถมตัว
ตัวนี้มีโป
แนวมัน
นี่โป้ว่าสัตว์
อันนี้ให้กาบบาง
แถมรถแรกแจก
กับ
สีมันสีไล่กาบมันบาง
แถม รถแรกแจกแถม
บายกินบางนู้ก็มาหวาน ยังแม่เอ้ย
พาเฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้
ค่ะให้ซีม
อาผ่ากินซีม นี่แน่ให้ซีม ปิดบ้านพันเมืองไปสังซีมหมกโมก็ได้
หัว
เนาะ
แปลว่าสิแถมมาพาให้ชิมอีก
อืมแซ่บ
อ้าว เจ้าว่าแซ่บแซ่บเขาไม่ได้เชื่อ
เอาไว้ไปดิ
เออหวาน โมนะหวานแล้วมันโมเก็บใหม่นะหวานลงแต่มันโมตากแดดมันยาก
ได้ปะ
เออ
เก็บภาพมาใส่มาก่อนพี่น้องเอ้ย
สาว
ตาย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 
เบิ่งเอาพี่น้องเลย ให้มาฮอดเฮือนแหละเบิ่งเอา เบิ่งเอาโลด
รักมันยังบ่
เบิ่งเอาผู้จักแม่นยัง <laughs> เฮ้อ
ลงจากรถน้ำแข็งสิบ่ทัน
จักเป็ดจักไก่สนั่นไงพี่น้องเอ้ยขอกินด้วยก็ถึกอยู่
หิว โคตรอะไรได้
อยู่กับเป็ดกับไก่พี่น้องเอ้ยเป็ดจากที่ละ ทำ สบายดียามแรงๆนะพี่น้องโดยต่อจากคลิปหมักโม่แหละเนาะ สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละสิต้มไก่ได้มื้อนี้นะเนาะสิต้มไก่แต่ว่าถ่ายให้เบิ่งก่อน ปรุงปุ้ย
เครียด
เซต3ศพเลยนี่สิเซต3ศพ มึงอย่าได้ปรุงปุ้ย ตีปากอะไร เอาน้ำไปให้มีแล้วน้ำนะ มีแล้วน้ำ
มันโดนไก่เหยียบไก่ตายได้นี่นะ
ฮะ
ไก่เหยียบตายได้มึงได้สวนเขาไปในสวน
โอเคพี่น้องเก็บภาพไว้ทำนี่แหละเนาะมันหิวได้ไปเบิดมือเกลือแต่เช้าเลยรอบเดียวแล้วก็ ยามแรงรอบหนึ่งเนาะ
หมูวันนี้
แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย
บ่ได้ยากเลย
บ่ได้ยากว่าซั่น
หิวข้าวปานนี้
ต้มไก่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาบ่ได้ถ่ายดอกตอนต้มก็ได้
บ่ได้มีหยังหรอกพี่น้อง
ใส่ ต้มไก่บ้านยั่วๆจ้า ขึ้นแต่โลกะดำนาเมื่อยๆพี่น้องเอ้ยเจ็บแอว บักคักเลยล่ะ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกับข้าวแรงบ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยเนาะมา
มาเด้อพี่น้องท่านผู้ชม
จวดๆนำกันพี่น้อง
หิวข้าวนั่งดีๆลูก
มาจวดๆนำกันพี่น้องเอ้ย
อุ้ยกะบ่ได้ลกกับปวดไข้ปวดขา น้ำยังวะ
สบายดีป่าลุง นั่นนะ
แล้วแต่น้ำที่เขาบอกเลย
น้ำมังโม่บ่หรือน้ำอิหยัง
ให้มาบ้านหน่อย
บริวาร
บ้านพาน
หิวแห้งปานน่ะเบิ่งหน้าเบิ่งหลังนะพี่น้องเอ้ย
แต่ต้องการได้พี่น้องว่าสิเป็นคน ต้มไก่
ทางการจะป่าลุงตกไก่
หอนค่ะ ตัวปะ
เข่ากับห้อง
ต้มไก่ก็แซ่บ บ่
แซ่บแพ้ตรงไก่เนาะ
ข้าวกะเหาะต้มไก่ก็แซ่บหิวอีเบิดแซ่บเลยนะ เอายังมาแลกก็บ่เอาได้ค่อยนี่
ต้มไก่นี่
อืม
หืม
ที่เขากินเบิดแล้วก่อนมันสิตายผักก่อน
เอาหมูกระทะมาแลกกับไม่เอานะไม่เอาหมูกระทะนะ
เอามาเปลี่ยนแล้วนะเราเลย
หมูกระทะให้อยากครับ
ที่จะกินหมูกระทะอยู่นั่นนะ
ไม่ได้กินมาจะหึงเลย
บ่เอาเขายังวะ
ถ้านี่เอาเลย เปลี่ยนเด้อของเรา
คือยังเหนียวอยู่แท้เนี่ยก็ดี
ข้างบ่
โคตรโผล่พีดิบตัวไหนกินต้มไก่บ่สุก
บอกเลย มองบ่อยากเนี่ยแล้วนะ
แซ่บนัวทั่วถึงพี่น้องเลย ใส่มันบาทเดียวเลย
โหหลาย
1 กิโล แซ่บบ่วะ
มันฮ้อน
ต่อไปจะเอาไก่เขาเป็นโต
มันฮ้อนกัดกันมาได้
เขาคำเดียว โอ้ยห่อนดิ ถามผู้ชมเอ้ย จะเป็นห่อนแบบเลาะเขาก็ห่อนกินก็ห่อน
ฮ้อนฮ้อนมันคืออย่างเลยนะ มีอย่างเดียวบ่ฮ้อน สองอย่าง อย่างหมักเผ็ดกับหมัก แตงโม
แม่นความเจ้านะ แจ่วบักพริกกับหมากแตงโมบ่ฮ้อน
กินแล้วจ้ะ
จวดชวด
เขาเผ็ดปะจ้า
เบิ่งเอาหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
โอ
เบิ่ง้เอาข้าว
<laughs> ปากง่ายเลย
เบิ่งน้ำข้าว
ยัดกันลูก เอาบ่เบิด
อืม
หิวเขาเอง
อืม
ตาสวดขึ้น
เอามาตาสวย
เขาจะกินคำหนึ่งซ้ำสี่คำหาคำเขาอิ่ม
ก็พอแล้วนะ
มีละครเบิ่งมั้ง
ช่องสามนั่นเบิ่งละ
เอาสาม
แม่นบ่
อืมละ
แต่จะหอมเอามา
ต้องเจ็ดเหรอ
มันจะ นัง
ช่องสามแล้วละครหมด
ยังว่าส่งตาม
นังทหารหันเด้
นั่งใหม่หนังทหาร
มีเขาขี่หาทางจับอีกนะฮะนี่
ครับไป
ที่ว่าเขาว่าอีน่ะไปขโมย
เออ งานที่ตอง
หนังติ๊กตอง
โลกาได้จังหมัดมาเนี่ย
สองมัด
บอกปลาลุงลุง12หมัด
<laughs> สองมัด
สองหมัด กินข้าวสองครับพอเด้อ
<laughs> จากเด้
หาชิหมัด
หาชิมัดไปไล่กันหาชิมัด
แม่ได้หลายกว่าวันนี้แหละ
เอา
ทั้งหมัดทั้งลกก็ได้หลายกว่า
เวลาจะขวดจะได้หาชิมัดสำคัญกับเจ้า
อืม
อะไร60
อืม เขาแล้วมายืนเราเอ้ยสาสบายมันก็ลกได้ ลอยหัวสัตว์มือ มือลกได้ลอยว่ะ
แล้วบอกนะ
อืม
กันเงาบอก
บ่รับผ่าน จอดรถนั่งทาง
กล้าเปิดสบาย
กล้าฮะนะมันสบายเลยค่ะเล่าว่าเราให้เขาลกให้เราลกมันได้มือละร้อย
แล้วบอกนะ
แซ่บแห้งกว่า
กินน้ำได้บ้าง ตบตบนะวันหมักแตงโมนะตบ
อย่างก็ หืม
แซ่บพี่น้องเลย
ที่รถจะนะจะหาที่เขาอีกนะครับ
แตงโมเนี่ย อำลาพระจากพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณอะไรที่เขาเอาเบิกมาชมเนาะ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปมาเด้อพี่น้องเอ้ยฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้พบมาคลิปหน้าไปแล้วสบายดีสบายดี
สบายดี